สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังใจทุกวัน ช่องเล็กๆนะคะที่อยากเป็นพลังใจให้คุณทุกเช้า หัวข้อวันนี้นะคะก็คือ แค่เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตก็เปลี่ยนได้ทั้งวัน ขอเริ่มด้วยคำถามง่ายๆนะคะ เคยไหมนะคะ แค่เช้าตื่นมาสาย แล้ววันทั้งวันก็เหมือนจะแย่ไปหมด โดนขับรถปาดหน้า ข้อความที่อ่านแล้วรู้สึกโดนตำหนิ งานที่ผิดพลาดแล้วรู้สึกว่าเรานี่มันไม่ได้เรื่องเลย แต่จริงๆแล้วเหตุการณ์พวกนั้นอาจไม่ได้เลวร้ายเท่าความคิดของเราที่ตอบสนองกับมันนะคะ ถ้าเราคิดว่าวันนี้เริ่มต้นไม่ดีเลย เราก็จะมองทุกเรื่องในวันนั้นแย่ไปหมด แต่ถ้าเราคิดว่าแม้มันจะไม่ดีในตอนเช้า แต่ฉันยังสร้างวันที่ดีได้ พลังงานของเราจะเปลี่ยน การตอบสนองของเราจะเปลี่ยน ชีวิตเราจะไม่พังแค่เพราะความคิดเดียว วิธีง่ายๆที่ช่วยเปลี่ยนวิธีคิดได้ 1. หยุดทุกอย่างสัก 10 วินาที หายใจเข้าลึกๆแล้วถามตัวเองว่า ฉันกำลังตีความเกินไปหรือเปล่า 2. ตั้งเจตนาใหม่ วันนี้ฉันจะมองหาเรื่องดีๆ แม้จะเล็กแค่ไหนก็ตาม 3. พูดกับตัวเองด้วยความเข้าใจ มันแค่เหตุการณ์เดียวไม่ใช่ชีวิตทั้งหมด สรุปสั้นๆสำหรับวันนี้ เหตุการณ์ภายนอกไม่สามารถควบคุมได้ แต่สิ่งที่ควบคุมได้คือวิธีคิดและทัศนคติของเรา ถ้าคุณเปลี่ยนตรงนี้ได้ วันของคุณทั้งวันก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพลังใจทุกวัน เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆนะคะ แบบนี้ในทุกเช้า แล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า อย่าลืมนะคะว่าคุณมีพลังในการเปลี่ยนชีวิตตัวเองเสมอ